สวัสดีครับ วันนี้ ออกข้างนอกจะไปเที่ยวบ้านเพื่อน เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ครับ มาถึงแล้วนะตอนนี้ บ้านเพื่อน มาเที่ยว มาที่ในเมือง นครศรีธรรมราช ว่านี่อากาศดีมากเลยวันนี้ เลยออกมาเที่ยว เดี๋ยวไปเที่ยวไหนแล้วก็คอยไปดูกันนะก็ไปดูกันครับผม สวัสดีครับ เนาะมาเรียอะไรอ่ะเดี๋ยวยังมีต่ออีก ถึงแล้วครับผม นี่มาวันนี้มาเที่ยวบ้านน้องเจไดที่เคยแกล้งผมอะ ที่ให้กิน ผสม กินโค้กผสมเยี่ยวอะนี่ครับผมน้องอยู่เนี้ย
เอ้ยสวัสดีเว้ยแต่ผมแล้ว
เจไดครับ ช่องอะไรนะฝากช่อง
เดี๋ยวกูใส่เสื้อก่อน
อะไรนะ
เพจเจไดแฟมิลี่ผมหรือช่องเจไดแฟมิลี่นะบน YouTube subscribe ผมด้วย
ฝากด้วยครับผม
แล้วมันไม่สุภาพหรือเปล่ามันติดเดทติดเหลืองวะเนี่ยมึงไม่ได้ติดเสื้อเนี่ยไอ้สัส
แล้วก็ เอ็กเกอร์นะ ติดไหมพอดีทำไมไม่มีนะ
ไม่เดี๋ยวกล้องกูดีกว่าเว้ยกล้องกู
ชัดกว่า นี่ห้อง
เราจะไปไหน
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะเดี๋ยว
กินเหล้าสูบบุหรี่ กินเหล้าสูบบุหรี่ไอ้สัส
ไม่บอกนะเดี๋ยวจะไปไหน
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า
รอดูครับผม ไป
เดี๋ยว ฮะอะไรอ๋อเดี๋ยวเราไปรอดูแล้วกันว่าวันนี้จะมีอะไรทำกันบ้างนะ มีอะไรสนุกแค่ไหนก็ดูไปเลยครับผม
ไปครับ ครับผมตอนนี้ครับผมมาถึงแล้วครับผมตลาดเปิดท้ายท่าเรียนครับผมวันนี้จะ
อยู่ที่ไหนนี่เราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนวะไอ้สัตว์
งง ก็อยู่ตลาดเปิดท้ายท่าเรียนนะ
มาทำอะไรเรามาทำอะไรเรามาทำอะไรกันวะ
ตลาดนครศรีธรรมราช
เรามาทำอะไรกันวะ
ก็ไม่รู้สินะ ก็มาซื้อของครับผมมา มีอะไรก็ซื้อมาแหละ ก็ไปดูกันดูบรรยากาศก่อนครับผม โอ้ยคนเยอะมากมีแต่คนอายอะไร
มีแต่คนไงแต่ไม่มีตังไงไอ้เหี้ย
ใช่ไม่มีสักบาทนึงโอ้ยเห็นฟันแล้ว
ไอ้เหี้ยมีแต่แม่ค้าไงเพราะวันนี้มันยุคลุงตู่ไงไอ้สัตว์
อย่าลืมนะทุกคนออกบรรยากาศอย่างนี้นะคนเยอะ
ออกอะไรนะออกไปเลยเหรอเออทำไม
เปล่าคน
ไม่ลาออกสักทีวะเออออกดิออกได้แล้วกูว่า
เยอะคือว่าต้องอย่าลืมแมสนะนี่ไง ต้องใส่แมสด้วยครับผม
อ๋อ
ไปดูกัน
มี อยู่ไปเจน่า
ครับผมไปกันครับผมไปดูครับผมไปถึงแล้วครับผมนี่ไงมาอีกแล้วมาเมื่อกี้ตัดไป มืดมืดไปนิดนึงนะ ดูเสื้อครับผม มาช่วยอุดหนุนน้องบ่าวด้วยนะครับผมเสื้อวงวินเทจ ผ้ามือสอง นี่ไงชื่อร้านครับผม ชื่อร้านครับ นี่ไงมา โอ้ยก็เที่ยวเนี่ยเดี๋ยวต้อง ดูเดินดูเสื้อก่อนนะ พอดีว่าพาน้องก็มาดูเสื้อ มาช่วยกันอุดหนุนด้วยนะ น้องบาวน้องซิงอ่ะ นี่ไงชื่อร้านดูไม่บอกชื่อร้านครับผม
อ๋อโอเคสวัสดีครับผมเจ้าของร้านเองครับผม
<laughs>
นะอยากได้อะไรก็เลือกซื้อเลยเอาไม่ใช่เหรอ
บาเลยไม่ใช่มึง
ไม่ของกล้องกลัว
<laughs> นะ
เอากล้องกลัวเอาปะ
เนี่ยกล้องก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
มึงดูดิกล้องมึงอะมืดชิบหายฮะไอ้เจ็บ
มืดดิ มันค่ำแล้วมันมุงมิงแล้ว
แล้วมึงดูกล้อง
เสื้อ
แล้วดูของกู มาดูของกูพี่เอ้ยดู
ครับผม
อ่ะ
ชัดนี่ว่า
เอ้ย
อ๋อเนี่ยชัดเจนแล้วเห็นบุญแล้ว ก็มา ดูเสื้อมาดูอะไรอย่างเงี้ย ชอบอะไรลายไหนอะ เสื้อวงเสื้อสเก็ตเสื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผม ฝากด้วยก็มาเที่ยว ดีกว่าอยู่บ้านนะดีกว่าอยู่บ้านครับผม ดูบรรยากาศรอบๆครับ ครับ สาวรีไม่มีนะ <laughs> สาวรีเจอผู้หญิง ดูครับผม ได้ยินหรือเปล่าครับผม นานๆออกมาเที่ยวนะมา โอ้ยกล้องเกือบตกไป โอ้ยถูกตัดออกแล้ว